You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการ คุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับผม TTB นะครับผมโอ้พูดถึงอีกแล้วนะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผม ถือว่าร้อนแรงมากนะครับผมกลุ่มแบงค์นะครับอาทิตย์ อาทิตย์นี้นะครับผมโอ้โห กระจุยกระจายนะครับผมต้องพูดอย่างนั้นเดี๋ยวซูมเข้ามาสักหน่อยครับอืม คราวที่แล้วนะครับผมบอกว่าเฮ้ยเขาเด้งขึ้นมาชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เนี่ยย่อลงมานะครับผมเขาอาจจะเบรกเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับ เบรกแล้วนะครับผมสวยด้วยนะครับผม สำหรับ TTB เนาะ เสียดายครับวันศุกร์วันศุกร์เนี่ย เอ่อ โดนเทหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็ต้องมีพักตัวบ้างนะครับผมโอเคดูอย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาก็ขึ้นมาเขต overbought แล้วนะครับผมบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ อาร์ เอส ไอ overbought ผมตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันก็ต้องมีพักบ้างอะไรบ้างนะครับผมค่อนข้างร้อนแรงมากๆเลยสำหรับ TTB ตอนนี้ราคานะครับผมมาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด เนาะก็ถ้าดูบริเวณนี้ดูตรงเมาส์ผมก็เขาก็จะมีการมาทิ้งไส้ไว้อยู่แล้วนะครับผม ก็สามารถเป็นแนวรับได้นะครับผมทั้ง หนึ่งจุดสองเจ็ด แล้วก็ หนึ่งจุดสองแปด นั่นแหละนะครับผม ตอนนี้เขาก็ มีการ support นะครับผมจากเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะครับผมมองว่าเป็นจุดประกายในการกลับตัวแล้วนะครับผม อืมอย่าย่ออย่าอย่าหลุด หนึ่งจุดสองเจ็ด แล้วกัน หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองแปด อย่าหลุดแล้วกันนะครับผมมองว่ากลับตัวนะครับผมสำหรับ TTB เนาะ มีพื้นที่ให้วิ่งอีกเยอะนะครับผมเนี่ยแนวต้านที่ทิ้งไว้ หนึ่งจุดสามสาม เกือบมาชนแล้วเนี่ยอือหือ อีกนิดเดียวนะครับผม นะ ก็ถ้าขึ้นไปยืน หนึ่งจุดสามสาม ได้อาทิตย์นี้นี่บสวยเลยนะครับผมแต่อันนี้ก็ หนึ่งจุดสองแปด ก็โอเค ถือว่าดีแล้วก็ ทะลุกรอบนะครับผม runway sideway down ของเขาได้แล้วนะครับผมก็มีทะลุรอบที่แล้วเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ ก็จบภายในวันเดียวเลย ย่อลงมาก็กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ แต่รอบนี้นะครับผมขึ้นมา หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน สี่ วันทำการติดแล้วนะครับผมอืม เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผม ตัดเส้นสัญญาณแล้วก็ขึ้นมาเหนือศูนย์แล้วนะครับผมทั้งเส้นสัญญาณแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เส้นสัญญาณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับสวยมากๆครับ TTB ก็ ยินดีนะครับผมกับเพื่อนๆด้วยนะครับคนที่มี TTB เนาะโอ้โห นะประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมเนาะ มีพื้นที่วิ่งให้อีกให้ให้เขาวิ่งอีกเยอะนะครับผมแต่อย่าเพิ่งไปมองไกลขนาดนั้นก็ได้เอาทีละช็อตเนาะตอนนี้ก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ไฮนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะครับผมเร็ววันนี้นะครับผม ต้องมีให้เห็นแน่นะครับผมถ้า หนึ่งจุดสองเจ็ด ไม่หลุดนะครับอืม ตัวต่อไป นะครับ BROOK นะครับผม อ่า ตัวนี้ มีขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับผมเมื่อวันพฤหัสเนาะ ผมแอบเสียวนะครับผม นะครับ แอบเสียวตรงที่ BROOK เนี่ยเดี๋ยวซูมเข้ามา เขาผ่าน ศูนย์จุดห้าเจ็ด ไม่ได้นะครับผมนี่กระแทกบ่อยมากนี่ปัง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  จนมาถึงวันขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบหก วัน วันนี้อ่า อ่าวันนี้นะครับผมวันวันศุกร์นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ก็คือผมเกรงว่าก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยอืม ก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเบรกผ่านนะ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ไปไหนมาไหนนะครับผมทำโลสูงทำโลต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม เนาะก่อนที่จะมี แรงซื้อขึ้นมาปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า ผมก็กังวลว่าเฮ้ยวันที่ยี่สิบหกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะทิ้งเลยหรือเปล่านะครับผมเนาะ สำหรับ BROOK นะครับผมถ้าทิ้งเลยก็เนี่ยเลยนะครับผมเนี่ยรับ สุดแถวๆ ศูนย์จุด สี่หก ศูนย์จุดสี่แปด เนี่ยก็ได้เนี่ยอืมมีนัยยะนะครับผม อ่า ก็อาจจะเห็นในแถวนี้เลย ผมก็เสียวนะครับผมแต่ครับ ผมก็มีการดู bid offer เนี่ย คือเขาก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาดันไว้ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เนี่ย ราคา ศูนย์จุดห้าสาม เนี่ย เขาคือเขาก็ประคองไว้อะ ก็คือพยายามไม่อยากให้มันหลุดราคานะครับผม ก็สวยครับ เพราะฉะนั้นครับ ก็ยังอยู่ในเกม เนี่ย มี มีรอเรือด้วย เขาก็ยังอยู่ในเกมนะครับผมสำหรับ BROOK เนาะ จนกว่าตราบใดที่เขายืน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนี่ย เขายืนได้แล้วเขาไม่หลุดนะครับผม เขาก็ยังอยู่ในเกมเนาะ แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เหมือนเดิมนะครับผม อืม ถ้าจะมีเด้งก็ ศูนย์จุดหกเจ็ด ศูนย์จุดหกแปด นะครับผม นะ ก็เล็งไว้นะครับผม แนวต้านของเราเนาะ อืม เคยเป็นแนวรับเก่านะครับผมนี่ทำ divergence ขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย โอ้โห แต่เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดแล้วก็พรึบลงมาเลยนะครับ รอบนี้ โอ้โห ยิ่งทำ divergence แบบยาวนานเลยสำหรับ BROOK เนาะ อืม อ่ะ ก็เป็นกำลังใจนะครับผม นะครับ ถ้าวันขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วเขายังยืนราคาได้นะครับผมไม่โดนทิ้งเหมือนคราวที่แล้วเนาะ คราวที่แล้วขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วแบบโอ้ทิ้งราคาจนแบบอยากคืนเงินปันผลนะครับเพื่อนๆ อืม นะครับ ผมดูทรงแล้วโอ้ อย่าปันผลเลยดีกว่านะ แต่ราคาอย่าร่วง <laughs> มันไม่คุ้มกันเลยนะครับผม แต่รอบนี้ครับผมขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วยืนได้นะครับผม นี่อาจจะเป็นจุด bottom ของเขาแล้วก็ได้นะครับผมสำหรับ BROOK เนาะ อืม กลาง volume by price ดูอีกสักหน่อย เนี่ย ทุนสะสมเขาอยู่ที่แถวแถวบาทกับสองตังแล้วก็บาทกับเก้าตังนะครับผมนู่นอยู่บริเวณนี้กันดูตรงเมาส์ผม ราคานี้ก็ เหมาะเหมือนกันนะครับผมที่ถ้าใครอยู่บริเวณนี้ก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็ถัวเฉลี่ยนะครับผม เวลาเขาเด้งก็แบ่งขายแก้เกมไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ อืม ก็มาในแนวทางที่ดีแล้วนะครับผม divergence จนไม่รู้จะใดยังไงแล้วนะครับ สำหรับ สำหรับ BROOK เนาะ อืม คราวที่แล้วนี่ มีเปี้ยงกันไปทะลุแล้วนะ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แต่ยืนไม่ได้นะครับผม อืม สวยครับผม สวย ผมมองว่าสวย เอ็ม เอ ซี ดี ล่ะ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็ตัดเส้นสัญญาณนะครับผม แต่ว่าช่องแคบไปนิดนึงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เส้นสัญญาณอยู่ที่ เออ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ที่ลบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เส้นสัญญาณอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ช่องมันแคบไปนิดนึงนะครับผม วอลลุ่มมันน้อยนะครับผม รอให้มีเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับผม ก็ อาจจะมี ใครหรืออะไรมา แอบเก็บอะไรหรือเปล่านะครับผมเนี่ยเขาก็ไม่ให้หลุดเลยนะ เขาก็มาวางขวางไว้เลยเนี่ย อืม นะครับผม นะ ก็รอ volume ครับผม สัญญาณ indicator อะไรก็สวยหมดแล้วนะครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม อขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงสักก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับ BROOK แล้วก็ TTB เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมกด Subscribe เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ